ยินดีต้อนรับท่านไพศาล วุฒิลานนท์ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการในการลงพื้นที่ตรวจราชการกรณีปกติรอบที่สองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การตรวจราชการตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายความปลอดภัยของผู้เรียนโดยการสร้างสถานศึกษาปลอดภัยและการบริหารจัดการเชิงบูรณาการในสถานศึกษาในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่บริหารจัดการศึกษากำกับดูแลสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการศึกษาโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดสุรินทร์จำนวน แปดสิบห้า โรงเรียน บริหารงานโดย ดร.สำเริงบุญโต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอรายงานผลการดำเนินการดังนี้ ด้านนโยบายเฉพาะด้าน Agenda Based ความปลอดภัยของผู้เรียน โดยการสร้างสถานศึกษาปลอดภัย การดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษามีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การประเมินสภาพความเสี่ยงด้านความปลอดภัย และจัดลำดับความเสี่ยง สอง การจัดทำแผนดำเนินการความปลอดภัย สาม การดำเนินการตามมาตรการ สี่ การดำเนินการตามขอบข่ายความปลอดภัย ห้า การกำกับติดตามและประเมินผล ผลการดำเนินการเป็นไปตามนโยบาย สพฐ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนเหมือนบ้านอบอุ่นน่าอยู่ ระบบดีมีภูมิคุ้มกัน ทันเวลา จุดเน้นที่หนึ่ง เร่งแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เน้นการลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้ดำเนินการดูแลสุขภาพจิตนักเรียนดังนี้ หนึ่ง ร่วมมือกับนักจิตวิทยาโรงพยาบาลสุรินทร์และหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์โดยดำเนินการกำกับติดตามโรงเรียนนำร่องขนาดใหญ่พิเศษสองโรงเรียน การดำเนินการพบว่านักเรียนมีภาวะความเครียดจำนวน สิบสี่ คน มีนักเรียนจำนวน สิบ คนที่นักจิตวิทยาประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร่วมกับโรงเรียนสามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้อยู่ระหว่างดูแลให้คำปรึกษาโดยนักจิตวิทยาสองคน และอยู่ในความดูแลของจิตแพทย์โรงพยาบาลสุรินทร์อีกสองคน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมและทักษะผู้เรียนทางด้านกีฬา โดยจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี สพม.สุรินทร์ ลีก หนึ่ง ลีก สอง และ ยู สิบห้า และการแข่งขันเซปักตะกร้อนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี รวมทั้งลดภาวะความเครียดและสุขภาพจิตของนักเรียนนอกจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่ได้พัฒนาแอปพลิเคชันระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Siren for Child หกสิบห้า ที่เก็บข้อมูลนักเรียนอย่างเป็นระบบ สามารถนำมาวิเคราะห์ปรับปรุงส่งเสริมพัฒนาและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตของนักเรียนได้อย่างปลอดภัย โดยให้เป็นไปตามนโยบายการดำเนินการด้านความปลอดภัยโดยเน้น สาม ป ได้แก่ป้องกันปลูกฝังและปราบปรามปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง สถานศึกษาบางแห่งไม่ได้ดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุครอบคลุมทุกด้าน สอง ขั้นตอนการดำเนินการกำกับติดตามไม่รัดกุม สาม ครูบางส่วนยังขาดความตระหนักในการให้ความสำคัญและการดำเนินการเรื่องความปลอดภัยของผู้เรียนให้ครอบคลุมทุกด้าน สี่ สถานศึกษามีบุคลากรสนับสนุนไม่เพียงพอในเรื่องของการกำกับดูแลความปลอดภัย โดยเฉพาะนักการภารโรง ข้อเสนอแนะและวิธีการดำเนินการแก้ไข หนึ่ง กำหนดให้สถานศึกษาจัดทำแผนเผชิญเหตุให้ครอบคลุมทุกด้าน สอง สถานศึกษากำหนดการจัดทำแผนการดำเนินการตามมาตรการการกำกับติดตามและประเมินผลอย่างเคร่งครัด สาม สร้างความรู้ความเข้าใจความตระหนักและให้ความสำคัญในการดำเนินการด้านความปลอดภัยของผู้เรียน แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและคุณครูทุกคน สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลงพื้นที่กำกับติดตามและสร้างขวัญกำลังใจทุกระยะอย่างสม่ำเสมอ การบริหารจัดการเชิงบูรณาการในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดประชาสัมพันธ์ชี้แจงเร่งสร้างการรับรู้สร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center Platform แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนและรวมถึงบุคลากรทั่วไปมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์บริเวณหน้าสถานศึกษาทุกแห่งผลการดำเนินการตามจุดเน้นที่สองเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการเน้นสร้างระบบที่ดีมีภูมิคุ้มกันและทันเวลาผลการดำเนินการพบว่าสถานศึกษาทุกแห่งมีการดำเนินการร้อยละร้อยมีการแจ้งเหตุผ่านระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center มายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวนสี่ครั้งและได้ดำเนินการแก้ไขทั้งสี่ครั้งเรียบร้อยปัญหาและอุปสรรคการรายงานผ่านระบบมีความซับซ้อนแนวทางดำเนินการแก้ไขสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มีระบบการดูแลในการรายงานแอปพลิเคชันระบบช่วยเหลือนักเรียน Siren for Child หกสิบห้า เพื่อช่วยแก้ปัญหาในการรายงานผลการดำเนินการข้อเสนอแนะและวิธีการดำเนินการแก้ไขสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้จัดทำแอปพลิเคชันระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน Siren for Child หกสิบห้า เพื่อเก็บข้อมูลสื่อสารและแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยของผู้เรียนผลการดำเนินการที่เป็น Best Practice ได้แก่โครงการสถานศึกษาปลอดภัยและโครงการสพมสุรินทร์โรงเรียนสวยน่าอยู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้ดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับสถานศึกษาปลอดภัยโดยลงพื้นที่ดูสภาพจริงครบทุกโรงเรียนกำกับติดตามแนะนำโดยผู้ทรงคุณวุฒิกตปนและคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่การศึกษาผลการดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัยประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่โรงเรียนสิรินธรประเภทสถานศึกษาขนาดกลางโรงเรียนหนองแวงวิทยาคมประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กโรงเรียนธาตุศรีนครและผลการดำเนินการโครงการสพมสุรินทร์โรงเรียนสวยน่าอยู่ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ได้แก่โรงเรียนสุรวิทยาคารสถานศึกษาขนาดกลางได้แก่โรงเรียนศรีนรินทร์วิทยาและสถานศึกษาขนาดเล็กได้แก่โรงเรียนแปนสิริวิทยาการดำเนินการพบว่าผู้บริหารคุณครูและนักเรียนให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยและโรงเรียนสวยน่าอยู่เป็นอย่างดียิ่งนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการนโยบายการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกระดับมีส่วนร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้เพื่อให้เกิดสมรรถนะหลักและการพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ Active Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ให้ความสำคัญในการพัฒนาสมรรถนะและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ Active Learning ผลการดำเนินการ เชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนในสังกัด แปดสิบห้า โรงเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ Active Learning ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ผู้บริหารร้อยละร้อยร่วมนิเทศกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แอล เอส สาม ผู้สอนร้อยละร้อยจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะผู้เรียน เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สอง ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่อิง High Impact Practice สาม นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์เป็นผู้เรียนที่มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาตระหนักถึงความสำคัญในการเอาใจใส่ในการจัดการเรียนรู้ของครู ห้า โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีรูปแบบการบริหาร และการสร้างสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา โดยเน้นตามการบริหารตามบริบทของพื้นที่ หก สถานศึกษาได้รับการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ของครูทั้งระบบจนเกิดวัฒนธรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning จนเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร เจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่และโรงเรียนในสังกัดมีภาคีเครือข่ายพัฒนาร่วมกัน หนึ่ง คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา สอง คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สาม สำนักงานครุสภา สี่ เชฟรอนเอนจอยไซ ห้า ซิมิโอสเต็มเอ็ด หก มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เจ็ด มหาวิทยาลัยบูรพา แปด มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เก้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น สิบ มหาวิทยาลัยนเรศวร สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีนวัตกรรมการบริหาร รูปแบบการบริหารจัดการเชิงคุณภาพ สำหรับสถานศึกษา ที พี เอส Model for School ภายใต้กระบวนการ Input Main Process Partnership Output Success ที่ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูแบบ Active Learning จนเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรในระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง สื่อนวัตกรรมสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนมีน้อย สอง ความแตกต่างของครูในหลายช่วงวัย ส่งผลให้การรับรู้และการพัฒนาเกิดขึ้นได้แตกต่างกัน สาม สถานการณ์โควิดที่ยังไม่เบาบาง ส่งผลต่อการพัฒนาความพร้อมของครูและผู้เรียน สี่ ผู้บริหารบางส่วนมีความรู้ความเข้าใจในเชิงวิชาการน้อย ไม่มั่นใจในกระบวนการนิเทศครู ต้องได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจในการนิเทศให้คำแนะนำครู และนิเทศทางวิชาการ ข้อเสนอแนะและแนวทางแก้ไข หนึ่ง สร้างความเข้มแข็งในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง สร้างวัฒนธรรมองค์กรในสถานศึกษาผ่านกระบวนการนิเทศ โดยใช้ พี แอล ซี แอล เอส ที่เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ติดตามประเมินผลให้ขวัญกำลังใจ และสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ สี่ ขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารสถานศึกษาจาก ที พี เอส Model สู่ ที พี เอส Model for School ที่ส่งเสริมทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แบบเปิดชั้นเรียน Lesson Study ที่เข้มแข็ง และสามารถพัฒนาการจัดการศึกษาได้อย่างยั่งยืนตามบริบทของแต่ละสถานศึกษา ห้า สร้างความเข้มแข็งให้บุคลากรในสถานศึกษาผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีทีมศึกษานิเทศเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำช่วยเหลือและเติมเต็ม หก ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการนิเทศติดตามเชิงประจักษ์ลงพื้นที่โรงเรียนห้องเรียนอย่างจริงจังและมีผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษากตปนร่วมนิเทศแนะนำสถานศึกษาในทุกด้าน ผลการดำเนินการที่เป็น Best Practice กิจกรรมนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน พี แอล ซี แอล เอส ส่งผลให้สถานศึกษามีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการศึกษาสามารถพัฒนาผู้เรียนตามความถนัดความสนใจและสมรรถนะแต่ละด้านตามบริบทเชิงพื้นที่ มีการดำเนินการคัดเลือกสุดยอดครูผู้สอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ที่ผ่านการนำเสนอการเปิดชั้นเรียน พี แอล ซี แอล เอส ซึ่งเป็น Best of the Best Active Teacher ผ่านการนำเสนอนิทรรศการ บูธการจัดมหกรรมงานวิชาการสพมสุรินทร์เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนสุรวิทยาคาร ในงานได้รับเกียรติจาก ดรนิพนธ์ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธี ผลงานและความสำเร็จ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ได้รับการคัดเลือกจากสพทเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนต่อยอดขยายผลโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายในโครงการวิจัย สอง ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล Smart Director จำนวน ห้าสิบสี่ คน สาม ครูผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน สี่ ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนะเลิศระดับชาติจำนวน ยี่สิบ รายการ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารอบระดับชาติจำนวน หกสิบหก รายการ ห้า สถานศึกษาได้รับรางวัล โอเบก คิว เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน และ โอเบก เอส ซี คิว เอ จำนวน เจ็ด โรงเรียน หก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้นำเสนอกิจกรรมนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยใช้กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกันในเวทีระดับชาติและระดับนานาชาติ